สวัสดีครับผมตั้มวรวิชนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมเราจะมาสอนทุกคนนะครับไป MBK หรือว่ามาบุญครองเซ็นเตอร์ด้วยรถไฟฟ้ากันนะครับผมสำหรับคนที่ยังไม่เคยรู้นะครับผมและไม่รู้จะไปยังไงเนี่ยคลิปนี้ผมจะมาสอนทุกคนนะครับจะเป็นยังไงนะฮะก็กด Like กด Subscribe กด Share และกดติดตามช่องตั้มวรวิชด้วยแล้วกันนะครับถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับไป ซึ่งตอนนี้นะครับผมเราก็เดินเข้ามาอยู่ที่สถานีนะครับผมซึ่งสถานีที่ผมอยู่ตอนนี้นะครับผมนั่นคือสถานีหมอชิดนั่นเองนะครับผมซึ่งเป็นสถานีที่เชื่อมต่อกับ MRT นะครับผมก็สำหรับใครที่เดินมาจาก MRT เนี่ยก็สามารถมาเชื่อมต่อที่ BTS หมอชิดกันได้นะครับผมซึ่งสถานีครับผมที่เราจะลงนะครับผมนั่นก็คือสถานี สนามกีฬาแห่งชาตินะครับทุกคนซึ่งวิธีการไปสนามกีฬาแห่งชาติเนี่ยต้องทำยังไงการซื้อตั๋วนะครับผมก็จะมี2ช่องทางนะครับผมก็คือซื้อผ่านห้องออกบัตรโดยสารกับซื้อผ่านตู้ออกบัตรโดยสารที่อยู่ข้างหลังผมตอนนี้นะครับผมถ้าเกิดท่านผู้ชมเอาชัวร์ๆเลยแล้วกันนะฮะก็แนะนำนะครับให้ซื้อกับห้องออกบัตรโดยสารเลยนะครับผมเพียงแค่คุณเนี่ยบอกว่าจะไปสถานีไหนเนี่ยเขาก็จะพูดราคาออกมาให้เลยนะครับผมแล้วเราก็จะจ่ายตังค์แล้วเราก็จะได้ตั๋วจากเขาเลยนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเนี่ยต้องซื้อผ่านตู้ออกบัตรโดยสารนะครับผมเราก็ต้องแล้วก็ไปที่เครื่องนะครับไปที่ตู้นะฮะแล้วก็กดที่สถานีที่เราจะไปนะฮะและก็ทำการใส่ตังเข้าไปนะครับผมซึ่งตู้ข้างหลังผมเนี่ยก็จะเป็นใส่เหรียญเท่านั้นนะครับทุกคนไม่สามารถใส่แบงค์ได้นะครับถ้าเกิดว่าใส่แบงค์ได้เนี่ยก็จะอยู่อีกตู้หนึ่งนะครับก็คือตู้นี้นะฮะสามารถใส่แบงค์ได้นะครับแต่ถ้าเกิดผมแนะนำนะครับผมซื้อกับห้องออกบัตรโดยสารที่มีพนักงานขายตั๋วอยู่ตรงนั้นเลยดีกว่านะครับผมจะง่ายสะดวกมากๆนะครับผม ไปสนามกีฬาแห่งชาติครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเคผมซึ่งตอนนี้นะครับเราก็ได้ตั๋วมาแล้วนะฮะก็เป็นบัตรแข็งแบบนี้นะครับผมนี่นะฮะซึ่งราคาตั๋วจากสถานีหมอชิดนะครับผมไปที่สถานีสนามกีฬาแห่งชาติเนี่ยจะอยู่ที่ 44 บาทนะครับผมสำหรับท่านผู้ชมที่อยู่ที่สถานีอื่นก็สามารถดูอัตราค่าโดยสารแล้วก็เตรียมตังก่อนซื้อได้นะครับผม ก็ได้บัตรแบบนี้มานะฮะผมแล้วเราก็เอาไปแตะนะครับผมที่เครื่องข้างหลังตรงนี้นะครับผมที่มีลูกศรสัญลักษณ์ลูกศรชี้ลงนะครับผม โอเคผมซึ่งตอนนี้นะครับผมเราก็เข้ามาอยู่ในระบบรถไฟฟ้าไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะซึ่งจะมีอยู่2ป้ายนะครับผม2ฝั่งก็คือไปทางคูคตกับไปทางเคหะนะครับทุกคนซึ่งวิธีการดูนะครับผมดูไม่ยากเลยนะฮะท่านผู้ชมนะครับผมซึ่งนี่นะครับผมเราก็มาอยู่ที่ป้ายไปคูคตนะฮะซึ่งดู2สีตรงนี้นะฮะถ้าเกิดมันเป็นสีเทากับสีเขียวเนี่ยสีเทาคือรถไฟฟ้าเนี่ยจะไม่จอดที่สถานีนี้นะครับผมถ้าเกิดเป็นสีเขียวก็คือรถไฟฟ้าจะจอดที่สถานีนี้นะฮะดูง่ายๆครับถ้าเกิดว่าสนามกีฬาแห่งชาติเนี่ยเป็นสีเขียวเป็นสีสีนะฮะก็คือให้ไปทางนั้นนะฮะอันนี้เนี่ย สนามกีฬาแห่งชาติเนี่ยตรงนี้นะผมก็จะเป็น สีเทานะครับเราก็จะไม่ไปแค่นั้นเองนะฮะไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมครับตรงนี้ไปทางเคหะนะครับทุกคนนี่ครับดูนี่ครับผมตรงนี้เป็นสนามกีฬาแห่งชาติเป็นสีเขียวตรงนี้นะครับผม เราก็ไปทางเคหะนะครับ โอเคผมซึ่งตอนนี้นะฮะเราก็ขึ้นมาอยู่บนชั้นชานชาลาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะผมวิธีการไปที่สนามกีฬาแห่งชาติเนี่ยตอนนี้เราอยู่ที่หมอชิตนะครับผม วิธีการไปที่สถานีสนามกีฬาแห่งชาตินะครับผมเราก็ต้องเปลี่ยนขบวนรถที่สถานีสยามก่อนนะฮะ มันก็จะเป็นทางพานควายอารีสนามเป้าอนุสาวรีย์พญาไทและเทวีแล้วก็อยู่ที่สยามนะฮะแล้วเราก็ต้องเปลี่ยนขบวนรถนะครับผมไปสายสีลมนะฮะแล้วเราถึงค่อยไปทางสนามกีฬาแห่งชาตินะครับผมโอเคฮะ โอเคผมซึ่งตอนนี้นะฮะเราอยู่ที่สถานีสยามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่ว่าเรายังไม่จบแค่นี้นะฮะเราซื้อตั๋วไว้ที่สถานีสนามกีฬาแห่งชาติใช่ไหมครับทุกคนซึ่งเราก็ต้องไปที่สถานีสนามกีฬาแห่งชาตินะครับวิธีการเปลี่ยนสายเปลี่ยนขบวนรถนะครับผมจากสายสุขุมวิทเนี่ยไปสายสีลมนะฮะก็ไม่ยากเลยครับผมเราก็แค่เดินขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะฮะหรือไม่ก็หาชานชาลาที่เขียนไว้ว่าสนามกีฬาแห่งชาตินะครับผมซึ่งก็จะมีป้ายอยู่ทั้งหมด4ป้ายข้างบน บันไดเลื่อนตรงนี้นะครับผมก็จะมีบอกหมดเลยนะครับผมก็จะมีป้ายสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติไว้อยู่แล้วนะครับผมท่านผู้ชมก็สามารถเดินขึ้นไปข้างบนได้เลยนะครับผมนี่ครับผมเราแค่เดินขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะครับไป ท่านผู้ชมครับตอนนี้นะฮะเราเดินมาอยู่ข้างบนชานชาลาบนสุดแล้วนะครับผมก็จะมี2ชานชาลาคือไปทางคูคตกับไปทางสนามกีฬาแห่งชาตินะครับผมซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าเราต้องไปที่สถานีสนามกีฬาแห่งชาตินะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับเราก็ต้องไปที่ชานชาลาสนามกีฬาแห่งชาตินะครับผม ตอนนี้นะผมเราก็เดินเข้ามาในขบวนรถ ที่จะไปที่สถานีสนามกีฬาแห่งชาตินะครับซึ่ง ถัดจาก สถานีสยามแค่สถานีเดียวเท่านั้นนะครับผมนี่ฮะ
สถานีต่อไป สถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ ขอบคุณค่ะ Next station, National Stadium Terminal Station. Thank you.
โอเคผมซึ่งตอนนี้นะครับผมเราก็อยู่ที่สถานีสนามกีฬาแห่งชาติเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะนี่นะฮะ เราก็เดินออกมานะครับผมแล้วเราก็ลงไปข้างล่างนะฮะโอเคครับผมท่านผู้ชมครับตอนนี้นะฮะเราเดินลงมาจากชั้นชานชาลาแล้วนะครับก็จะเจอกับ Touch Point ตรงนี้นะครับผมซึ่ง เราเดินลงมาครับเราทำการเลี้ยวขวาตรงนี้นะฮะไปทางสกายวอล์กตรงกลางตรงนี้เลยนะครับผมก็จะเจอด้านขวาของเราเนี่ยก็จะเป็น MBK Center แล้วนะครับผมก็จะอยู่ด้านขวาของเรานะฮะ นี่ครับผมเดี๋ยวเราเดินไปด้านขวาได้เลยนะครับไป นี่นะครับ ทางออก3กับทางออกที่4นะครับไปทางนี้นะฮะทุกคนนี่นะครับผมแล้วก็ ออกทางชิดขวานะครับนี่นะครับผมหาลูกศรตรงนี้แล้วเราก็เสียบเข้าไปเลย โอเค จากนั้นนะผมเราก็เดินไปที่ทางออกนะครับผม ตรงกลางตรงนี้เลยนะฮะ ไปครับโอเคผมซึ่งตอนนี้นะฮะเราก็เดินมาถึงแล้วนะครับผมเราออกที่สถานีสนามกีฬาแห่งชาติเดินสกายวอล์กมาตรงนี้ด้านขวาของเราเนี่ยก็ถึงแล้วนะครับกับ MBK Center นะฮะหรือ ห้างมาบุญครองนั่นเองนะครับผมก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะด้านขวาของเรามีทางเชื่อมให้พร้อมนะครับผมสามารถเดินเข้าห้างได้เลยจากสกายวอล์กตรงนี้นะครับผมโอเคผมก็จบกันเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะน่าจะมีประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนนะครับที่อยากจะมาบันคลองแต่มาไม่เป็นนะฮะก็สามารถดูคลิปนี้ได้แล้วก็มาได้นะครับผมขอบคุณที่รับชมนะสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันคลิปต่อไปนะฮะติดตามคลิปวิธีไปคลิปใหม่ได้หรือคลิปช่องของผมได้นะฮะช่องตั้มวรวิชก็กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมกด Like กด Subscribe กด Share ด้วยตามช่องตั้มวรวิชด้วยแล้วกันนะครับเจอคลิปต่อไปนะครับผมเจอกันครับบ๊ายบาย